สวัสดีค่ะ วันนี้จะอัปเดตต้นมะละกอเตี้ยให้ดูนะคะ ที่ปลูกเอียงๆนะคะ ว่าเป็นยังไง ต้นนี้ปลูกได้ประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วนะคะ นี่จะให้ดูนะคะว่าปลูกก็คือตอนปลูกนะคะ ก็คือไม่ให้ลำต้นตรงนะคะ นี่จะให้เขานอนลงไปเลยจะให้ดู นี่คือรากของเขานะ รากเขาจะมาทางนี้นะคะ รากเขาจะมาทางนี้ แล้วก็เอาเขานอนลงไปตรงนี้ เขาจะนอนลงไปแล้วเขาก็จะเอียง ตอนแรกเขาจะเอียงไปตรงไปตรงนู้นเลยนะคะ เขาจะเอียงตรงไปอย่างเงี้ย เอียงตรงไปอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เขาขึ้นมาแล้วนะคะ คือเนี่ย ตอนนี้เขาคือเอียงเอียงมาอย่างนี้ แล้วเขาก็เริ่มขึ้นมาตรงขึ้นมา เดี๋ยวให้ดูตรงแค่ไหน ให้ดูนี่คือกระถาง เห็นไหมคะ คือเขาจะนอนไปเนาะ โอเค ให้ดูกระถางเนาะว่าเขาตรงแบบไหน เนี่ย ตอนนี้เขาก็ตรงขึ้นไปแล้วนะคะ ให้ดูข้างๆ นี่ข้างลำต้นนะคะ นี่คือลักษณะปลูกเอียงนะคะ นี่ไปข้างล่างก็เด็ดออกก็ได้นะคะ ต้นไม่สูงนะคะ ตอนนี้ต้นประมาณสูงประมาณ1 ฟุตนะคะ จากดูกระถาง นี่คือกระถาง ต้นไม่สูงนะ ประมาณ1 ฟุต คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ